ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แม็กกี้สายกินทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้แม็กกี้กับซีแป้ ไปซิดปลาดุกพี่น้อง ตอนนี้ก็ซิดมาแล้วซิดมาแล้วได้ สองตัวพี่น้อง เดี๋ยวก็สิซิดให้เบิ้งเด้อพี่น้องเดี๋ยว เบิ้งย่างปลาดุกก่อนพี่น้อง ก็สิเอาไว้ให้คุณน้านี่ลุยครับผม ให้ทุกคนกินนะครับกินเขากินเขานะครับผม เดี๋ยวสิให้เบิ้งนะครับพี่น้องนี่นะครับพี่น้องครับผม มีตัวตัวใหญ่ๆนะครับ นี่นี่อยู่ในน้องสาแล้วก็บืนบืนไปในไหหน้าพี่น้อง ในอัน มองอันนั้นนะครับผม นี่พี่น้อง นี่พี่น้อง ตัวนี้ย่างก่อนเพื่อนนะฮะ นี่พี่น้องสวยวะ นี่นะแจ๊บพี่น้อง
เอามุกขวดเหรอ
ตัวใหญ่ๆครับผม ตัวนี้ผมเพิ่งซิดมาได้นะฮะ นี่ครับพี่น้องตัวนี้ ตัวใหญ่อีหลีได้พี่น้องตัวซ้ำแขนพี่น้อง เนี่ยตัวนี้ก็ พี่น้อง ข้าวกระเทียมไม่แป้นเสียบ นะครับผมนี่ไม่เสียบเอาไม่เสียบเพื่อจังอันย่างคายนะพี่น้อง มันจังบ่โง่นะครับมันจัง แบบซื้อนะครับผม นี่พี่น้อง เดี๋ยวดีพาพี่น้องไปซีดเบสพี่น้องไปซีดอีกนะครับเอามาเยอะๆนะครับผม โอเคครับพี่น้องไปเลย โอเคครับพี่น้องผมกะสิมาซีดเบสให้พี่น้องเบิ่งนะครับผมแล้วก็มีน้องเบสแล้วก็น้องมักกี้นะครับผม
สวัสดีครับ
แล้วก็น้องเฟสนะครับผม
ค่ะ
สวัสดีกล้องสวัสดีกล้องเร็ว
สวัสดีค่ะ
นะครับผม ผมก็จะมา
พี่เป็ดจะพี่หลัง
ซีดเบ็ดซีดเบ็ดให้พี่น้องดูนะครับผม
ชื่อสิบเอ็ดให้พี่น้องดู
อย่ามาอย่าบึ้อย่ายืนบังกล้องดินะ
นี่ไม่ต้องพูดไทย
เปลี่ยนกันซีดนะครับผม
แม่เป็นยังต้องพูดไทยด้วยไหม
ต้องพูดไทย
ฮัลโหล
เพราะว่าคนดูเป็นคนไทย
เอาเหรอ ทำไมพูดไทยกวนเราไม่ได้นะ
นะครับพี่น้อง เดี๋ยวห้องกะทิ
น้ำปังบนนั่น
ผมก็จะใส่
เฮ้ย
เหยื่อเป็น
ขนมปัง
ขนมปังนะครับนี่ครับ
น้อง
ขนมปังพี่น้อง
เดี๋ยวนี้เดียว
ไปไว้ตรงนี้
เหยื่อก็จะเป็นขนมปังนะครับผม
ไป
ก็จะใส่เป็นขนมปังนะครับ
ไอโฟนตัวนี้ไอโฟน
เพราะว่า
ใช่ป่ะ
พวกปลาอันนี้
อืมตัวอะไรน่ะ
ก็กะจะกินเบิดสุยางนะครับ
เฮ้ย
พวก
ข้างหลังนี้มันตัวอะไร
หนอนไส้เดือนนะครับไส้เดือนขนมปังแล้วก็
เดี๋ยว
พวกเป็นอันซัดตัวหน่อยพี่น้อง กินเบิดเลยพี่น้อง
มดกินได้ติ
กินได้แต่ว่าอันนั้นตัวหน่อยมันใส่เบ็ดบ่ได้นะครับ
นอกจากนอน
ปวกก็กินพี่น้องซุ่มปวกก็ให้ปลากินได้นะครับ คนเลี้ยงเลี้ยงปลา ก็จะชอบเอาปวกมาให้กินนะครับแบบเป็นธรรมชาตินะพี่น้อง เป็นธรรมชาตินะครับผม
ตู้แบบสุ่มนะ
นี่พี่น้อง ข้าวกับจีใส่
ตกให้มันได้ได้ล่ะ
ข้าวกับจีเอาใส่นี้เลยนะครับผม มึงเลือกพี่น้อง เบสถือกล้องมา ถือกล้องมาเอาวางนี้ก็ได้ นี่พี่น้องเข้ากับ นี่นะครับนี่ตอนแล้วครับตอนแล้วตอนแล้ว นี่นะครับเห็นไหม
ยัง
เห็นนี่นี่เอาเอามาวางตรงนี้หน้ามาทางนี้เห็นไหม
แป๊บนึง
เห็นปอมนี่ไหม
มัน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 
หันกล้องหันหันมาอย่างนี้ก็ได้
เออเห็นแล้วครับเห็นแล้ว
เห็นไหม นี่ครับพี่น้องห้องกับจะแบบแบบว่าใส่ป้อมแบบสีนะครับนี่พี่น้องห้องก็ล่อนะครับผม
เดี๋ยว เดี๋ยวซิถือกล้องเด้อ เสียรายล้านเลยนะ
เราก็อยู่เฉยๆนะครับผม รอให้เขากินนะครับ แล้วก็ เข้ากับสิดึงลงไปนะครับไม่ต้องจับมั้งเมื่อกี้ไม่ต้องจับ
ตก
เขาก็จะถ้าเขากินเขาก็จะ
น้องมากี้ขึ้นนวลแทนน้องมากี้
ทีทีแรกเขาก็จะตอดนะครับ
ไม่เจ็บดอก
เรียกว่าตอดนะครับภาษาผมเขาเรียกว่าตอดนะครับ
บุยบุย
ตอดก็คือว่าชิมภาษาไทยก็ชิมดูนะฮะ
ซิมดู
นี่พี่น้อง ป้อมกับสีตีงยักยักนะครับผม ถ้าเข้าตอดนี่พี่น้องได้แล้ว
อุ้ย ไม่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 
นี่พี่น้องนี่คนโอ้โห
โอ้โห
หลุดนะฮะ
ไปแล้ว
พี่น้องหลุดครับ
หา
อุ้ย
หลุดเลย
เบ็ดบะคมพี่น้อง เบ็ดไม่คมนะครับผม นี่พี่น้อง
เบ็ดดีแต่ว่ามีคุณภาพ
เบ็ดเก่าแล้วนะครับเดี๋ยวกะสิไปซื้อมาใหม่ดอกพี่น้อง
มาไม่อยู่
งบไม่มีจ้า
มีมีแต่ไม่
ไม่มีเวลา
มันไม่แพงหรอก
ไม่มีเวลาใช่ไหม
แต่ไม่ได้ไปซื้อ
ใช่ไหม
จังว่าบัน มึงเอานี่จังมึง
ก็ได้ซีดก็เอานะพี่น้อง
ป้าทุ่มหนึ่งเหรอติเกีย นาฬิกาไม่ต้อง
ไม่ใช่
อ๋อนี่แม่
ทุ่มนึง
นี่
เฮ้อก็ประมาณ นะครับพี่น้อง
น่าทุ่มนึงบ่
อุ้ยหลุด เดี๋ยวก็จะไปซื้อขนมปังกับอันเบ็ดมาใหม่นะครับผม
ไอ้แม็ก
ต้อง
เดี๋ยวรอ มีมีอันมีขั้นหลอกนำอยู่เลยพี่น้องแต่ว่า แม่กี้สิบอบอบอใส่บอใส่ขั้นหลอกนะครับ
ตาโน้นน้ำเนี่ย ตาโน้นน้ำเนี่ย
เพราะว่า เดี๋ยว สิสิบอใส่หลอกนะครับผมเพราะว่า ขี้เกียจหมุนนะครับมันอันซัวสี
อย่าไป
ซัวสีได้หมุนขึ้นอีหยังขึ้นนะครับซัวสีได้ขึ้นอันนี้ก็
ตักมืออายแยะ
ง่ายๆนะครับผมดึงเลยนะครับ
พี่แม็กฝากมือพี่แม็กนะ
บรรยากาศก็จะดี
ระวังด้วย
ดี ดีมาก
อุ้ยมันกำลังดูดน้ำ
ใส่แล้วก็ไปเลยนะฮะ
แม่งเดี๋ยวเอาไปใส่หมองยาเดี๋ยวว่ามันจะกินยาแทนเด้
ไม่ก็อยู่ตรงนี้ไงปลาอยู่ตรงนี้ นี่ไง
จับหรือยังอะ
ข้องยาอะไรนะมาข้องยานั่น
ไม่รู้ ดูนะฮะเดี๋ยวเขาก็จะตอดนะฮะ
มันตรง
หลุด
โอ้หลุดแล้วพี่น้อง
อีกแล้ว มันเอาไปกินได้
หลุดดู ขนมปังซื้อบ่ได้นี่นะ
ซื้อใหม่ซื้อใหม่
โอ้โห
อือหือใส่ที่ละหลายเลยเนาะ
อ่ะ
เป็นยังมันสิบ่เบิด
ถ้าใช่หน่อยมันก็กินบ่อิ่มถ้ามันกินอิ่มมันก็สิ
ขอโทษเสียงนะครับผม
อืม
แต่ที่มีเสียง เด็กๆพูดนะฮะไม่เป็นไรนะครับผม คลิปเรียวๆเลยนะครับไม่ได้ตัด
ระวังระวังที่
เป็นคลิปแบบเรียวๆนะครับบ่อยากให้ตัดนะครับผม
โอ้
รอดูเลยนะฮะ
คุณลุงมาแล้ว
นะครับพี่น้อง มาแล้วมาแล้ว
น่า
กินไหมเนาะ มากี้มาถือหน่อย มากี้ถือ ถือเฉยๆนะ ตักตักฟัง อะดึงลงแล้วดึงเลยนะ ตาน้องมากกี้นะครับผมทีนี้ ตาน้องมากกี้เด้อพี่น้องมัน อยู่เฉยๆดิ จากไหนเนาะพักหลอดมาเนาะ
เด็กตัวอะไรตัวหนึ่ง
อืม
บ่ได้จัก
โอ้บ่ได้โอ้
รอดูเลยนะครับพี่น้องครับ เบ็ดบ่คม
ไม่ต้อง
เลยหลุด เบ็ดบ่คมพี่น้องเลยหลุดพี่น้อง อย่าพึ่งดีโอ้ดึงไวเกิน
มันกัดแล้ว
โอ้กัด
ไม่ได้
มัน ตอดซื่อๆก็อย่าพึ่งดึงไปน้องเมื่อกี้ไม่ผ่าน น้องเมื่อกี้ทำไม่เป็นหรอก เดี๋ยวพี่เอง
ทำเป็น
ลองทำเป็น <laughs> อย่าไปจับ
ทำ เอาก็มันกัดไง
เป็นไปไหน มันแค่ตอด
เอาโยนไปทำไม
เอาไปให้มันกินเหีย
โยนไปทำไม
โยนไปทำไม
เดี๋ยวมันก็มากิน
เออ
มีความรู้อะไรบ้างมันไม่
เยอะเกิน เอา เล่นกัน
พี่น้องเบิ่ง
โอ้ยแบบเลียนแบบหันมาลึงไร
ปลาบ่
เออ
เงือพี่น้อง
มึงดูพี่น้อง
เบสเห็นไหมดู เห็นปอมไหม
พี่น้อง
เห็นเห็นเห็นนิดนึง
ตรงไหม นี่นะครับ ไปดูกันนะฮะว่าจะได้ไหมครับผม
วันนี้จะได้หรือไม่
จะได้ไหมเนาะ
เรามาดูกัน แต่สองตัวไม่น่าจะได้ มากเลยจักตัวเราอะ
อืม
ได้จักตัวเรา
ได้ตัวหนึ่งแล้ว
ตัวหนึ่ง
ต้องไปซื้อเบสมาพี่น้อง
ฮะ
ไปซื้อมาใหม่พี่น้อง
โอ้มันไกลดิ ที่บ้านอะเอาจริงๆ
อีพ่อทึกลงมาซื้อนี่
อย่าเพิ่งเด้ออย่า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 
โอ้เขาบอกให้ไปออก
น่าจะชิดไม่น่าจะซิดไม่ได้แล้วพี่น้อง น่าจะซิดบ่ได้แล้วพี่น้องเพราะว่า
มันจะตกออกแล้วครับพี่น้อง อุ้ยมีเป็ดพร้อมพี่น้อง
ได้สองตัวนะฮะมึงพี่น้อง ตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่นะฮะ เมื่อกี้ก็ไปซิดในเบิ้งแล้วนะครับเพราะว่า เบ็ดอันนั้นพี่น้องเบ็ดไม่คมนะครับเบ็ดมันไม่คมนะครับ เบ็ดบ่คมพี่น้อง เบ็ดไม่คมก็เลย หลุดนะฮะ รอพี่น้อง ว้าว พี่น้องบ้างครับ พี่น้องบ้าง เลี้ยง เหลืองอร่ามนะครับผม โอเคครับพี่น้องกะ จบไว้ซ้ำนี้นะครับผมโอเคครับพี่น้องครับผมคลิปนี้ก็ขอจบเพียงไว้แค่นี้นะครับผม คลิปมันสิยาวจนเกินไปนะครับผม เดี๋ยว คลิปต่อไปสิมีอย่างอีกนะครับก็รอติดตามด้วยนะครับผม โอเคครับพี่น้องคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องแม็กกี้สายกินด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็ขอ ไว้ซ้ำนี้นะครับผมขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ